ไม่ต้องกังวลว่าคุณซื้อปั๊มมือสองไป แล้วใช้ได้ไหมหรืออะไรไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าซื้อของกับพรีเมียมก็ที่สำคัญคือเราซื้อมาเนี่ยเราก็จะมีการซ่อมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการรับประกันด้วยนะเรารับประกัน เพราะว่าก่อนที่เราซ่อมเสร็จปุ๊บเราจะเอาไปขึ้นแท่นสำหรับทดสอบปั๊มนะครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากนี้คือปั๊มน้ำมือสองที่เรานำมาโอเวอร์ฮอลซึ่งผ่านการทดสอบจริง การันตีสเปคตรงตามมาตรฐาน มีใบ S-Curve และใบรับรองการ test ให้ เรามีเครื่องพร้อมให้เช่า ขายมือสอง และเรายังรับโอเวอร์ฮอลปั๊มเก่าของคุณด้วยนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัดชายครับเป็นวิศวกรพรีเมียมนะครับที่ดูแลเรื่องของปั๊มนะครับตัวนี้เป็นปั๊มที่เราซื้อมานะครับเพื่อจะให้เป็นงานเช่าหรือขาย second hand นะครับปั๊มตัวนี้ก็มีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ350 คิวต่อชั่วโมงนะครับแรงดันอยู่ประมาณสัก35 เมตรนะครับก็คือ 3.5 บาร์นะครับปั๊มพวกนี้เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับบ้านเราเรียกว่าปั๊มหอยโข่งนะครับก็คือก็เหมาะกับอุตสาหกรรมเช่นในอุตสาหกรรมทั่วๆไปนะครับที่ต้องการดูดน้ำสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโรงพยาบาลโรงแรมห้างสรรพสินค้าเป็นน้ำใช้หรือน้ำที่เป็น cooling tower น้ำ chiller อะไรพวกนี้ก็คือใช้ได้หมดนะครับก็ที่สำคัญคือเราซื้อมาเนี่ยเราก็จะมีการซ่อมนะครับแล้วก็มีเรื่องของการรับประกันด้วยนะเรารับประกันเพราะว่าก่อนที่เราซ่อมเสร็จปุ๊บเราจะเอาไปขึ้นแท่นสำหรับทดสอบปั๊มนะครับแล้วก็เราจะให้ปั๊ม curve มาเลยนะว่าปริมาณน้ำได้เท่าไหร่แรงดันได้เท่าไหร่นะครับเรามีที่สำหรับทดสอบให้นะครับแล้วก็รับประกันเรารับประกัน3 เดือน 6 เดือนไม่ต้องกังวลว่าคุณซื้อปั๊มมือสองไป แล้วใช้ได้ไหมหรืออะไรไม่ต้องกังวลนะครับถ้าซื้อของกับพรีเมียมเรามีรับประกันให้แล้วก็สามารถรู้ด้วยว่าเรื่องของแรงดันนะครับเรื่องของปริมาณน้ำเราสามารถระบุได้เลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับก็สนใจก็ติดต่อพรีเมียมได้นะครับสวัสดีครับ
เห็นไหมล่ะคะ ถึงแม้จะเป็นเครื่องมือสอง แต่ก็ไม่ธรรมดาเลย เพราะผ่านการโอเวอร์ฮอลอย่างมืออาชีพ ทดสอบจริง สเปคตรง ใบรับรองครบ พร้อมใช้งาน จะเช่าหรือจะซื้อก็มั่นใจได้เลยนะคะ หรือถ้าคุณมีปั๊มเก่า อยากทำให้มันกลับมาเหมือนใหม่ ก็ส่งมาให้เราโอเวอร์ฮอลได้เลยนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้ที่นี่เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย